สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยค่ะ ในคลิปนี้สาวภูพานก็มีแนวทางของน้าอ้วนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจ อยากบูชาผ้ายันต์ไอ้ไข่นะคะก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่อยากแบ่งปันแนวทาง แบ่งปันความฝันกะแอดไลน์ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ สาวภูพานกะยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อพ่อแม่แม่เนาะค่ะ กะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ สนใจกะแอดไลน์ทักไลน์เข้ามานะคะ อยากจะแบ่งปันแนวทางนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอได้เนาะค่ะ พี่น้องคะ กะส่วน ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางของเฮีย น้าอ้วนเนาะค่ะ พี่น้องคะกับเป็นแนวทางที่น่าสนใจในงวดที่ผ่านมาเพิ่นกะ ให้เข้าที่เลขล่างเนาะค่ะ 8008 สาวภูพานก็เห็นว่ามันเป็นแนวทางที่บ่หลายหางเนาะค่ะ ก็อยากเอามาแบ่งปันพี่น้องทางช่องของเฮานะคะ ก็คือจังสาวภูพานว่าล่ะค่ะกะหามาเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่1มีนา2566 นี้เนาะค่ะพี่น้องคะ กะใน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดบ่มีผู้ใดรู้ว่าหวยรัฐบาลมันจะออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคันรู้กะ สาวภูพานคงจะรวยแล้วเนาะค่ะพี่น้องแม่นบ่ค่ะ อันนี้กะเว้ากันเล่นๆขำๆเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า ตัวเลขตัวแนวทางมันก็ หลายโตเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ มันก็บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าได้เนาะค่ะ หรือว่า จะเป็นความฝันกะ เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องมันก็เป็นความฝันนะคะกะ ถ้ามีโชคมีดวงกะ อาจจะถูกเนาะค่ะ สิ่งของหมู่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเฮาเนาะค่ะ กะ ต้องมูเนาะค่ะพี่น้องกะคือจัง สาวภูพานนะคะ สาวภูพานกับสายมูคนหนึ่งนะคะ เสริมดวงหนุนดวงโชคลาภสาวภูพานกับบูชามานะคะ อันไหนที่ ให้คุณด้านโชคลาภนะคะ เสริมดวงหนุนดวงของเฮาเนาะค่ะกะอย่าง ผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นี่สาวภูพานเชื่อขนาดเลยเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า สาวภูพาน มีประสบการณ์นะคะกับผ้ายันนะคะ ขอสิ่งใดกะสมหวังดังปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องคะโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขนะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานนะคะ พี่น้องคะกะอย่างที่พี่น้องเห็นในสื่อต่างๆนะคะ กะใครที่ขอสำเร็จแบบขอได้แบบอย่างประสบความสำเร็จ หลัก ล้าน กะเพิ่นกะไปแก้บนกันที่วัดเจดีย์เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ กะสำหรับสาวภูพานนี่กะสาวภูพานกะบนกับผายัน อยู่ที่บูชาที่อยู่ในห้องในบ้านนี่นะคะ พี่น้องคะ สำเร็จเฮากะเอามาแก้บน ในบ้านในห้องเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะกะบ่ได้ ไปที่วัดเจดีย์นะคะ กับผู้ใดที่สนใจอยากบูชากะ add ไลน์ทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ก็คือ ตามที่ อยู่ต้นคลิปเนาะค่ะ หยุดคลิปวิดีโอไว้แล้วก็บันทึก ไว้นะคะ แล้วก็ไปสแกน QR code มันก็จะเป็นเพิ่มเพื่อนกันอัตโนมัติเนาะค่ะพี่น้อง เอาเว้าหลายแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เอานี่ค่ะพี่น้อง แนวทางของน้าอ้วนนะคะ วันที่ 16 เดือน 2 ที่ผ่านมานะคะ เข่าที่ 8008 นะคะ พี่น้องคะ จะมีชุดตัดกับชุดเต็มเนาะค่ะ ส่วน ชุดตัดเพิ่นให้มาเป็นเลข 70โอ้ว่าแม่นเนาะค่ะ 307 308 0770 8008 เนาะค่ะกับเข่าที่ชุดตัดของน้าอ้วนเนาะค่ะ ส่วนชุดเต็มเพิ่นก็จะมี 96 97 98 99 เนาะค่ะ 07 08 09 00 3 ตัวก็จะเป็น 2 96 307 308 อันนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะค่ะ ก็ปรากฏว่ามันเข้าที่ ชุดตัดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ สาวภูพานเห็นแนวทางมันน่าสนใจนะคะก็อยากเอามาฝากพี่น้องทางช่องของเฮาเนาะค่ะ เป็นแนวทางของน้าอ้วนนะคะ เข้าที่ชุดตัดเนาะค่ะ เอาพี่น้องเฮาไปเบิ่งงวดวันที่1มีนากันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะชุด วันที่1มีนา66เนาะค่ะ น้าอ้วนชุดเต็มก็จะมีตัวเลขที่ x 59 x 58 57 56 60X 69X 68 67 สามตัวก็จะมีที่ 059 658 460 เนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะคะ ส่วนชุดตัดเนาะค่ะ เพิ่นก็ตัดมาให้ที่ 059 460 สองตัวก็จะเป็น 5995 เนาะค่ะพี่น้อง กับ 6006 กะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ น้าอ้วนชุดตัดเน้นๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นตัดมาให้แล้วค่ะ หรือว่าพี่น้องท่านใดที่บ่มักในชุดตัดนี่กะไปจับเอาในชุดเต็มได้นะคะ เพราะว่าชุดเต็มมันจะมีตัวเลข 58 57 เนาะค่ะ 56 68 67 พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ อาจจะมาออกในชุดเต็มนะคะ งวดที่ผ่านมามันออกชุดตัดเลยเนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่ 8008 งวดนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ชุดตัดมีแค่เลขสองหางเนาะค่ะ 059 กับ 460 กะสองตัวเพิ่นกะกลับให้ 5995 กับ 6006 พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้ค่ะ หรือว่าจดตัวเลขไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 มีนา 2566 เนาะค่ะ สาวภูพานก็หามาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ พี่น้องคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด บ่มีผู้ใดรู้ว่าหวยจะออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง กะเอาไปพิจารณากันค่ะ เอามาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะขออวยพรให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 มีนา 2566 นะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ชุดใดกะขอให้ถูกเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ